เพนทำไมกรุงศรีอยุธยาถึงแตกครั้งที่สองอ่ะ
ก็เพราะว่าเป็นการขัดแย้งระหว่าง ทางการทหาร ของราชวงศ์โกบองแล้วก็ราชวงศ์ บ้านภูหลวงของอยุธยา ยุทธการนี้เป็นผลพลอยได้มาจากสงครามพระเจ้า อัลลองพญาที่อยู่ในพุทธศักราช 2303 และเมื่ออุบัติขึ้น ในปี 2308 พม่าจัดกองทัพเป็นสองกองทัพฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ เป็นการตีวงล้อมอยุธยาแบบรูปแบบทีม พม่าเนี่ยสามารถพิชิตอยุธยาได้เพราะว่ากำลังพลของอยุธยาเนี่ย มีเหนือกว่าของพม่าแต่การประสานงานด้อยกว่า
ต่อมาก็จะเป็นสภาพจลาจลหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมันเป็นความแตกแยกของคนกลุ่มเล็กกับคนกลุ่มใหญ่ในอาณาจักร พอปี 2310 ก็เกิดการชุมนุมอยุธยาถูกแบ่งออกเป็น 5 ชุมนุมใหญ่ๆที่เขานับชุมนุมอันใหญ่ๆเพราะว่ามันเป็น ชุมนุมที่มีอิทธิพลทางการเมืองมาก ในพงศาวดารเขาก็นับแบบนี้เหมือนกัน ก็มี 5 ชุมนุมได้แก่ ชุมนุมพญาตาก ชุมนุมเจ้าพญาพิษณุโลก ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ชุมนุมเจ้าพิมาย แล้วก็ชุมนุมของเจ้าฟ้าฝางนั่นเอง
หลังจากนั้นชุมนุมของพระเจ้าตากก็ได้รวบรวมกำลังของตัวเองไปตีกลุ่มชุมนุมกลุ่มอื่นๆเพื่อรวมอำนาจมาเป็นของตัวเองทั้งหมดได้ในเวลา2 ปีก็คือปี 2312
เขาบอกว่าในการเตรียมตัวต่อสู้ของอยุธยาเนี่ยมีการตั้งแนวรบที่ดีมากทำให้พวกพม่าเนี่ยไม่สามารถเข้ามาใกล้กำแพงได้ทำได้อย่างมากแค่ตั้งค่ายไกลๆล้อมพระนครไว้
แต่นอกจากนั้น ก็เห็นว่ามีการสู้รบกันทางเรือด้วย แต่ว่ามีปัญหาตรงที่แม่ทัพใหญ่เนี่ยมาเรียกร้องทุกข์กับมังมหาราชาเนี่ยว่าถอยทัพกลับดีไหมเพราะว่าช่วงนั้นเป็นฤดูระบาดคือมันเป็นผลเสียในการทำกลยุทธ์ต่างๆในสงคราม แต่ว่ารู้สึกว่ามังมหาราชาเนี่ยก็มั่นใจตัวเองมากแล้วบอกว่าถ้าเกิดถอยทัพตอนเนี้ยมันจะเป็นการส่งเสริมให้พยานเนี่ย มีกำลังมากเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการกวดขันและยากมากที่จะสามารถสู้กับอยุธยาได้อีก เลยมีการแก้ปัญหาโดยการหาที่ดอนเมืองต่างๆเนี่ยตั้งค่ายไว้อยู่ในช่วงฤดูน้ำหลาก แต่ว่าหลังจากหมดฤดูนั้นน่ะรู้สึกว่ามังมหาพานเนี่ยก็ป่วยขึ้นด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้ หลังจากนั้นก็เสียชีวิตและถึงแก่กรรม หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้เนี่ยเมื่อก่อนเขาอยู่อย่างอิสระมาก โดยที่ไม่มีขึ้นต่อใครใช่ไหม แต่หลังจากนั้นน่ะก็มีเสนาบดีสิงหเสนาบดีก็ขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ทัพใหญ่แทน
เป็นแม่ทัพใหญ่แล้วก็รวบรวมกองกำลังลงไป
แล้วก็รวบรวมกองทัพไว้ แล้วก็ ตั้งขึ้นรวมแล้วก็ล่อ อยู่ล้อมรอบอยุธยา
เขาบอกว่าการตั้งค่ายของอยุธยาเนี่ยมีทั่วสารทิศเลยอย่างทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกอย่างอันนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องค่ายของชาวจีนที่บ้านสวนพลูให้ฟัง ค่ายของชาวจีนที่บ้านสวนพลูเนี่ยมีเรื่องเล่าว่าพวกกองกำลังที่รักษาพระนครอ่ะมันเริ่มระส่ำระสายพวกชาวจีนที่อยู่ในค่ายนั้นอ่ะเขาก็เลยคิดว่าจะหาวิธีเอาตัวรอดกันก็เลยรวมกำลังกันเพื่อจะหนีแล้วก็ไปที่พระพุทธบาท พอไปที่พระพุทธบาทเสร็จเนี่ยเขาก็ไปล่อเอาทองคำที่หุ้มพวกพระมณฑปตามวัดตามอะไรแล้วก็เอาไฟเผาพระมณฑป ไอการที่เขาหนีไปอย่างเงี้ยมันทำให้คนกำลังน้อยลงไม่มีคนมาช่วยรบแล้วจากนั้นค่าย บ้านสวนพลูของชาวจีนก็เลยแตก
ต่อไปก็เป็นกลยุทธ์ที่พม่าใช้ตีกรุงศรีก็คือพม่าเปลี่ยนจากการข้ามใช้บันไดปีนข้ามกำแพงมาเป็นการขุด อุโมงค์ลอดใต้กำแพงเข้าในตัวพระนคร
ไอ้การขุดอุโมงค์เนี่ย รู้อยู่ว่ามันไอตอนที่เขาขุดนะเขาที่เขาตั้งใจขุดอ่ะการขุดอุโมงค์มันขุดกันนานใช่ปะเขาก็เลยรอจังหวะให้พวกทหารอ่ะ เหนื่อยกันก่อนไม่มีข้าวกินอดข้าวกินอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ใช้เวลานั้นอ่ะในการขุดอุโมงค์เขาอ่ะขุดอุโมงค์อยู่ห้าอุโมงค์แต่ขุดไปแค่ได้แค่สามอุโมงค์อีกสองอุโมงค์อ่ะคือยังขุดไม่ถึงขุดไม่สำเร็จ
ก็ในวันที่กรุงศรีแตกเวลาประมาณ3 โมง พม่าได้ทำการสุมไฟที่ล่างของกำแพงแล้วก็ทำการระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาในตัวพระนครจนถึงเวลาประมาณ2 ทุ่มแม่ทัพพม่าได้ทำการยิงปืนเพื่อเป็นสัญญาณให้กองทัพพม่าเข้าบุกโจมตีพระนครทุกด้านทำให้ในคืนนั้น พระนครถูกพม่าเข้าตีได้สำเร็จ
ส่วนสาเหตุของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะอย่างแรกเลยหนึ่งการไร้ความสามารถของเจ้าเอกทัตคือทรงไร้สติปัญญา ทรงไร้ในการรบไม่เคยออกรบไม่เคยบัญชาการในการรบและความสามารถในการบริหารในการวางแผนในการรบที่ดี ส่วนสองคนไทยตั้งอยู่ในความประมาทคนไทยตั้งอยู่ในความประมาทหมกมุ่นกับอบายมุขขาดความสามัคคี ขาด ความเตรียมพร้อมของ อาวุธ ยุทโธปกรณ์ ปล่อยปละละเลยไม่เคยซ่อมแซมและบำรุง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยประชาชน หนีระบบ เกณฑ์ทหารไพร่พลเมื่อรู้ว่ากรุงศรีจะแตกก็เลยต่างกันหนีเอาตัวรอด
แล้วก็หลังจากอยุธยาเสียกรุงมา160 ปีใช่ปะ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น มีบันทึกของพระยาดำรงราชานุภาพอ่ะได้เขียนบันทึกไว้ว่าการที่กรุงศรีอยุธยาย่อยยับในทุกวันนี้ไม่ได้มาจากพม่าเพียงสาเหตุเดียวแต่ว่ามาจากคนไทยด้วยกันด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม หลังจากก่อนที่จะเสียกรุงอ่ะก่อนที่จะเสียกรุง3-4 เดือนอ่ะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นโอ้โห
มันเกิดจากไฟป่าเหรอ
ไม่ใช่มีคนเผาแต่ไม่ใช่พม่าเผานะตอนนั้นอ่ะคนไทยกับคนไทยจีนอ่ะเป็นคนเผาแต่ว่าโยนความผิด
ฮะ คนไทยจีนด้วยกันเองเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็โยนความผิดให้พม่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงรู้ว่าพม่าไม่ได้เป็นคนตีเพราะว่าตอนนั้นอ่ะพม่ายังตั้งค่ายอยู่นอกวังอยู่นอกเมืองอยู่เลย แล้วตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นฝีมือพม่าได้ไง และหลังจากเหตุการณ์จบอะนะจะมีบันทึกของชาวต่างชาติอะเขียนบันทึกเอาไว้ว่า อะไรไหนลองความอะไรไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ว่าอะไร เอ้า
อยากรู้จังเลย
นี่ไงเขียนบันทึกไว้ว่าหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกอะมีชาวไทยจีนคนพื้นเมืองอะมาขุดหาทรัพย์สมบัติที่กรุงศรีอยุธยา แล้วก็ตอนนั้นอะเป็นช่วงที่พม่า กับยกทัพกลับไปแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
ก็นี่อ่ะเรื่องกรุงศรีอยุธยาใช่ปะล่ะก็มีเท่านี้แหละที่วันนี้พวกเราจะมานำเสนอให้ฟังอ่ะ เป็นไงได้ความรู้กันหรือเปล่ากล้องอ่ะเนี่ยดูเป็นไง ดูแล้วไปจำด้วยนะจำแล้วไปสอบด้วยนะเอาไปสอบด้วยอย่าลืมนะออกสอบนะ
ไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค อ๋อไม่ออกไม่เป็นไรไม่ออกไม่เป็นไรไม่ออกก็ดูไปดูไปก็ได้ความรู้
แต่ดูไปเป็นความรู้ติดตัวก็พอ
อืม มีพวกเราก็ ไปกลับบ้าน